ต้องบอกอย่างนี้ว่า มันมีนะก็คือสายเทรดเดอร์ที่แบบ เทรด ไปเรื่อยๆแบบชิลๆอยู่ได้ตลอดเลย แบบเกษียณเลยอาชีพนี้ดีอย่างคือ มันไม่มีคำว่าเกษียณอะ หมายความว่าอะไรหมายความว่า แค่ให้คุณ มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็กระดิกนิ้วได้ เทรดได้ทำเงินได้ตลอด ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะลงทุนแบบ Part Time เรามีงานประจำอยู่แล้วเนี่ย เริ่มต้นง่ายๆก็คือ เราอาจจะมีโค้ชก่อน คนหนึ่งนะครับโค้ชคนหนึ่งที่แบบ คอยแนะนำเรา แล้วเราก็เทรดตามเขาก็ได้ นี่คืออันที่หนึ่ง กำไรเดือนหนึ่ง 5% 10% แบบไม่เสี่ยงมี เนาะถามว่าเราลงทุนสัก 30,000 บาทได้มา 5% ก็เดือนหนึ่งก็ตีว่า 1,500 นี่เป็นค่าเขาเรียกว่าค่ากาแฟค่าขนมอะไรเงี้ย เราเทรดตามเขา แล้วเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อาจใช้เวลา3 เดือนในการที่เราเทรดเองได้ เราก็ทำงานประจำไปด้วย แล้วเราเทรดเองปั๊บ อาทิตย์หนึ่งมีเวลาเทรด5 วันเราอาจจะเทรดแค่3 วันก็ได้หรือ2 วันก็ได้ แล้ววันหนึ่งใช้เวลาเทรดแค่2 ชั่วโมงก็ได้ เราสามารถทำกำไรเดือนหนึ่ง 5% 10% ก็ได้ นี่คือในตลาด Forex นี่คือข้อดีของมัน แบบ full time ไม่อยากทิ้งงานประจำโอเคต้องถามก่อนว่าเลิกงานกี่โมงเพราะ Forex เนี่ยเทรดได้24 ชั่วโมง คนส่วนใหญ่เลิกงาน5 โมงเนาะเราก็เริ่มเทรดกันจริงๆก็อาจจะทุ่มหนึ่งก็ได้เราเต็มตัวจัดโต๊ะคอมหรือจะใช้มือถือครึ่งเดียวก็ได้หาที่โล่งๆเทรดอย่างเงี้ยครับ เทรดวันหนึ่ง2 ชั่วโมงก็ได้ วันละ2 ชั่วโมงจริงๆแล้ว ในประเทศไทยเนี่ยเวลาที่กราฟวิ่งจริงๆเนี่ยในตลาด ยุโรปเนี่ยต้องบอกเลย ทุ่มหนึ่งขึ้นไปเนี่ยคือกราฟวิ่งดีมาก จริงๆพี่เทรดทั้งวันเนี่ย volume ที่เข้าจริงๆอ่ะ จริงๆทุ่มหนึ่งจนถึงประมาณ5 ทุ่ม อันเนี้ยกราฟวิ่งดี ถ้าน้อง ทำงานประจำอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเป็น full time แบบเทรดเดอร์ full time เนี่ย เราเทรดทุกวันวันละ2 ชั่วโมงได้ เชื่อไหม ด้วยระบบเทรดที่แบบเรามีวินัยเนี่ย เดือนหนึ่งน้องอาจจะได้ 20% ก็ได้ ต่อเงินทุนนะ เช่นถ้าน้องลงทุน100,000เดือนหนึ่งได้กำไร 20% เท่ากับ 20,000 20,000 เนี่ยมันเกินรายได้ประจำแล้วเนาะ เราก็ออกจากงานก็ได้เลยก็ได้ เนี่ยเทรดเดอร์หลายๆคนที่เริ่มจาก ทำงานประจำแล้วก็เทรดตอนทุ่มหนึ่ง จนมีรายได้เกินรายได้ประจำ ก็ออกมาเทรด full time ส่วนกลางวันเขาก็ relax ดูกราฟหรือว่าศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆเงี้ยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ